สวัสดีครับผม <laughs> ลองของมาเรื่อยครับ ให้หนูสวัสดีกล้อง
สวัสดีครับ
นะครับ ก็วันนี้ออกหามา เต็มกล่องแล้วครับผมเดี๋ยวก็จะกลับแล้วเดี๋ยวจะให้ดูในกล่อง มาตอมหัวหนูเลยไง พึ่งไอ้มิมนะ เนี่ยครับเคยเห็นไหมครับ มิม อยู่ก็ดินอย่างเงี้ยครับพุ่มไม่น่าเกาะ ที่ผมบอกทุกคลิป นะครับ พุ่มอย่างนี้เกาะ หมดนะครับ อยู่ก็ดินเลยครับนี่ครับ มิมครับผม พุ่มเล็กๆเนี่ยอ่ะไม่น่าเกาะใช่ไหมครับผมถึงบอกไงมิมชายคลอง หาตามชายคลองอยู่ทุกที่ครับ ใครอย่างงู้นไม่เห็นเกาะ น่ะ
ใช่
แปลกไหมครับเนี่ยตัวถูดินเลย <laughs> อ่ะไฟครับตีเลยครับไอตัวเล็กจุดไฟซะแหละ
เฮ้ยพ่อ
เป่าใส่เลย แตกแล้วไปถูก ค้อนที่มันเกาะ เอาลังแฝดอ่ะ
แม่หลังเฟด
เอาแล้วมิมลังแฝดโอ้โหนี่ครับดูครับดูหัวน้ำครับ สวยไหมครับผม
คุณพ่อคุณแม่
หัวน้ำใหญ่นะครับผม
คุณพ่อคุณแม่เลยครับ
อ๋อ ไม่แฝดครับมันทำแตกออกมา เนาะ สวยครับผม คลิปนี้เดี๋ยว ตีให้เห็นเห็นเลยไอ้หนู
ครับ
ถือกลางมะพร้าวเร็วมดกัดตา
เฮ้ยพ่อมดตะหมัว
ก็ใช่เลยกับหนูเอาหลังมดมาปัดหัวพ่ออ่ะเมื่อกี้เนี่ย หลังมดเลยอ่ะเนี่ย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  เนี่ยหลังมดเนี่ย มาเดี๋ยวพ่อเล็มก่อนแล้วหนูค่อยเป่าใส่ กล่องมันจะสั่นไหมเนี่ย
พอจะตอบคลิปดิ รู้แล้วทำไมมันมีน้ำเพราะไอ้ต้นนี้เปล่าเนี่ย
ใหญ่เดี๋ยวตัดหลังมดออกก่อนกัดพอเต็มหมด เป่าใส่ สวยสวยหัวน้ำปิดตาครับผม อยู่กับดินจริงๆครับนี่ครับ คลิปทุกคลิปก็ผมบอกทุกคลิปนะอย่าลืมหาตามคลองอย่างเดียวนะครับช่วงนี้ ไปเดี๋ยวผมขอตีก่อนครับมดกัดตาเยอะ
เฮ้ยมันมาเต็มหัวพ่อ
โอ้โหครับ รีบตีครับผมไม่ไหวสวยครับผมมดแดงกัดตาตลอดนี่มันทำไมเป็นออกมาอย่างนี้ก็ไม่รู้ <laughs> สวยครับผมดูหัวน้ำครับ โอ้โหสุดยอดเลยรังนี้ไปเดี๋ยวไปดู มีในกล่องครับผม ไปหนูไหม
มาพ่อพ่อ
ดับได้แล้ว
เดี๋ยวมันตาม
ไม่ไม่ต่อยแต่มดกัด เละหมด <laughs> ถึงก็รีบตัดกันใหญ่เลย ดูมีในกล่องครับ
แม่แกดูนะ
ขึ้นนี้ขึ้นขึ้นนี้ของก็ชันชัน
คน
โอ้ยของก็ชันเหลือเกิน
แม่ดู ทางนี้แข็งด้วยแหละ
อ่านี่ครับมีในกล่องครับจะเต็มแล้วนะครับ อัดไม่หมด เดี๋ยวเขาจะกลับแล้วครับผม อ่ะดูรังนี้
สวยไหมแม่
อ่ะดูครับผม
ฮะ
นี่ครับ ตะละลัง ใหญ่ๆครับผมใหญ่ๆงั้นเลย อ่ะ
เอาไฟ
เดี๋ยวไปหากันต่อครับผม
แล้วมัน
อ่ะพอดีไปต่อไม่ได้ นะครับ แต่เห็นตัวกินน้ำเต็มเลยครับ
ไปแล้ว
เต็มเลยครับ ตัวกินน้ำ ได้รังใหญ่รังนั้นนะครับ ก็มองหามา ตลอดทางคือ <laughs> ติดคลองซะแล้วติดน้ำไปไม่ไหวไปไม่ได้ไม่ไปไม่ไหว ไปครับ กลับ บ้าน เต็มกล่องแล้วด้วย ไปทางเก่าเราสิ ไป เดี๋ยว <coughs> ท่านที่ คอมเมนต์มานะครับ ครับผมตอบ เย็นไปหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่า ขับรถหามิมแต่ก็เห็นแล้วครับว่าคอมเมนต์เข้ามาก็ยังไม่ได้ตอบกลับนะครับผมรอถึงบ้านผมก็จะตอบกลับอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
แบบ ได้ตัง
เนาะเย็นก็เดี๋ยวจะไปเปิดเครื่องดู
ทางนู้นทางนู้น
นะครับ อ่ะไปครับผม <laughs> แล้วจะขึ้นยังไงเราอ่ะ
นี่อย่างนี้
โอ้โหลุยป่าอย่างเงี้ยเลยนะ
เออป่ากระบาลมันมีทางขึ้น
<laughs> โอ้มีทางขึ้นให้ตัวเล็ก <laughs> หนูรอดได้แต่พ่อเนี่ยจะรอดได้เปล่าหนูตัวเล็กอ่ะ
เนี่ย
เนี่ย
เอ๊ะตัวเข้าตัวออกพ่อ
ยัง ยังเงี้ยน่าเกาะ นะครับแต่ยังไม่มีมาเกาะ ไหนตัวเข้าตัวออกหนูอะ
ที่ขึ้น
หมูเปล่า ใช่เปล่าแมลงอื่นเปล่าตัวเข้าตัวออกมีหรือ <laughs> ป่ะ โอ้โหของก็ชันชันป่ะเดี๋ยวมิมเละป่ะแม่
ตัวยุงชัดๆ
แม่หนูเอา มัดท้ายไว้ด้วย เหมือน
เชื่อหนูยังมีทางเข้า
ก็เหมือนวันนั้นที่พ่อไปคนเดียวน่ะก็ดอนกระเด็นเละเทะหมดเลย <laughs> ไม่ เลยไม่หาไม่เหอเลยกลับบ้าน
เหนื่อยวะ
เต็มแล้วใช่ไหมเอง ได้นี่ ใช่ไหม ไม่ใช่ลัก มีอะไรจะยาว ยาวอะไรขนาดนั้น อ่ะไปครับคลิปนี้ก็ลำลาแค่นี้เนาะ ไม่ใช่ลำลาไปไหนนะ <laughs> จบคลิป ก็ คลิปต่อไปก็ขอเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ไม่ได้ออกหานะครับอาทิตย์ วันอาทิตย์ไม่ได้ออกหาทั้งอาทิตย์เลยครับเพราะเข้าเวรครับผมทำงานอีกแล้ว เออแป๊บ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 ทำงานแป๊บแป๊บทำงานอีกแล้ว <laughs> อ่ะก็ รอชมคลิปอาทิตย์หน้านู้นแล้วกันคอยเจอกันใหม่ไม่แน่ก็เกิดผมอยู่เวรเกิดไปเจอผึ้งหรือเจอมิมก็จะทำให้ชมอีกนะครับผม
พรุ่งนี้หนูก็ไป
ไปครับ
ไปหาเดินดูมิม
สวัสดีครับ
ไปกับแม่ไหมล่ะ